นาฬิกาไม่ตรง 7:16 16เอารถ7 โมง นาฬิกาไม่ตรง 7:16 16เอารถ7 โมง
สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง PhaiZaRacing นะครับ ก็ เมื่อกี้นะครับก็เอะใจนะครับว่าเอ๊ะ เราก็ ออกมาไม่ช้าทำไม นาฬิกามันเดินเร็วจังนะครับก็เลยเอานาฬิกาในมือถือนะครับ กับนาฬิกาข้อมือมาเปรียบเทียบกับนาฬิกา ที่หน้าปัดเจ้า ZX25R ครับปรากฏว่า มันไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไป ดูการวิธีการปรับนาฬิกาหน้าจอของ หน้าจอหรือว่าหน้าปัดของเจ้า ZX25R ครับ ว่ามันมีวิธีการปรับตั้งยังไงนะครับเผื่อเพื่อนๆเจอปัญหานะครับจะได้ ดูคลิปผมนะครับเป็นตัวอย่างในการเอาไปตั้งนาฬิกานะครับถ้าคนไหนที่ยังไม่ทราบก็ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับคนไหนที่ทราบแล้วก็ดูไว้ก็ไม่เสียหายนะครับก็ เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ไม่ทราบแล้วกันครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับขอตัวไปทำงานก่อนครับออกมา 7 โมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับก็ระยะทางก็ไปทำงานก็30กว่าโลนะครับประมาณ32โลเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่ ผมตั้งค่าหน้าจอเลยแล้วกันครับไปดูกันครับ กดปุ่มบน ล่างพร้อมกันค้างไว้ มันกระพริบนะครับ กดปุ่มล่าง เป็นชั่วโมงนะครับ กดปุ่มล่างอีกทีนึงนะครับ54นะครับเดี๋ยวผมดูนะครับแป๊บนึง ตอนนี้57นะครับ50กดปุ่มบนเพื่อเพิ่มตัวเลข55 56 57นะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มล่างอีกทีหนึ่ง พอมันกระพริบพร้อมกันนะครับทีนี้เราก็กด2ปุ่มนี้พร้อมกัน โอเค เรียบร้อยครับผม ลองปิดดิ 57 57 โอเค ง่ายๆครับแค่นี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง PhaiZaRacing ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay.